มาครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NOOB STORY นะครับ ก็อยู่ในหน้าเกมของ Dead Rails อีกแล้วนะฮะ ก็ quest สุดท้ายแล้วทุกคนวันนี้นะครับ เราจะมาจบเกมกันแบบคนดีคนดีทุกคน <laughs> อ่ะ quest สุดท้ายนะครับก็เป็น quest ที่แบบว่าห้ามสังหารศัตรูนะครับ ในด่านหรือว่า ในเกมนั่นเองทุกคน รางวัลก็จะได้ 30 บอลนะครับ แล้วก็ 9 ดาว ถ้าเราได้ 9 ดาวตรงนี้มาเนี่ย ก็รวมเป็น 108 ดาวแล้วนะ จบ quest ป้ายทั้งหมดนะครับ ได้ทั้งหมด 108 ดาวทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มซื้อของกันเลยดีกว่านะครับ ก็พิเศษหน่อยวันนี้ อาชีพ ที่จะเอาเข้าไปเล่นนะครับ ก็คือตัว conductor นะฮะ ก็ ราคาซื้ออยู่ที่ 50 บอลนะครับ แล้วก็เมื่อเขาเริ่มเกมเนี่ย เขาจะได้ถ่าน 2 ก้อนนะครับ ก็ซื้อเลยแล้วกัน ก็เดี๋ยวใช้อาชีพนี้ในการผ่านภารกิจนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าเราจะไม่ทำบั๊กม้าบินนะครับ แล้วก็ เดี๋ยว ซื้อรถไฟด้วยแล้วกันนะครับ เอาเป็นตัวนี้แล้วกัน เป็นรถไฟที่ รู้สึกว่าจะเป็นรถไฟที่แบบแข็งแรงที่สุดนะครับ แล้วก็ปลอดภัยที่สุดแล้วใช่ไหม ราคาอยู่ที่ 275 บอลนะครับ ก็ซื้อมาเลยแล้วกันนะฮะ อ่ะ ก็กดใส่ด้วย นี่ ได้แล้ว conductor แล้วก็รถไฟหุ้มเกราะนะครับ ต่อมานะครับ สิ่งที่เราจะซื้ออีก วันนี้รวยว่ะ <laughs> ใช้เงินบอลแบบ เป็นว่าเล่นเลยนะฮะ มา ซื้อเกราะด้วย ซื้อหมวกด้วยนะครับ แล้วก็ซื้อถ่านด้วยแล้วกัน เดี๋ยวซื้อถ่านไปสัก 10 ก้อน พอปะวะ กระเป๋าเรามีแค่ 10 ช่องนะครับ จะพอไหมอ่ะ เดี๋ยวลองเสี่ยงแล้วกันทุกคนนะฮะ อ่ะ 10 ก้อน แล้วก็ ซื้อน้ำมันงูเข้าไปด้วยแล้วกันนะครับ น้ำมันงู เพื่อ ไม่พอก็ใช้น้ำมันงูวิ่งแล้วกัน <laughs> เอากันเลยอ่ะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวซื้อเข้าไปสัก 10 ขวด ไหนๆก็ซื้อแล้วนะฮะ ไหนๆก็ใช้เงินบอลแล้ว ใช้ไปเลยแล้วกันนะครับ อ่ะ ก็ได้เสื้อเกราะมา 1 ตัวนะครับ แล้วก็เกราะหัว 1 ตัว ถ่าน 10 ก้อน รวม ในเกมอีกเป็น 12 ก้อนนะครับ แล้วก็ Snake Oil หรือว่าน้ำมันงูเนี่ย 10 ขวดนะครับ อ่ะ มา conductor แล้วก็รถไฟพร้อมนะครับ เราจะเป็นคนดีคนดีจบเกมโดยไม่สังหารศัตรูไว้ทุกคน มาเริ่มเกมกันเลยดีกว่าครับ โอเค เมื่อเข้าเกมมาแล้วทุกคนก็เปิดกล่องเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวเก็บถ่านเลย อันนี้ถ่าน 10 ก้อนใช่ไหม ถ่าน 10 ก้อนนะฮะ ถ่าน10ก้อนเฮ้ย8ก้อนอ๋อนี่ไงอีกนี่2ก้อนอ่ะฮะครบนะครับ10ก้อนแล้วก็เกาะตัวเกาะหัวแล้วก็ Snake Oil นะครับ อันนี้คือแบบซื้อมางั้นๆแหละนะฮะกันตุยแล้วก็ไอ้นี้คือกล่องคาร์ดอาชีพนะครับจะได้ถ่านอีก2ก้อนเดี๋ยว วิ่งไปใส่ถ่านบนรถไฟก่อน quest สุดท้ายแล้วทุกคน นะครับ อ่ะ ปั๊บ ปั๊บ ใส่ไป3ก้อนอ่ะเดี๋ยวเราไปเก็บ บนพื้นอีก2ก้อนแล้วก็เอา ต้องบอกว่าอะไรอ่ะเอาทองไปขายนะครับเอาทองไปขายแล้วก็ ไปซื้อถ่านได้อีกประมาณ3ก้อนน่าจะพอนะ น่าจะพอน่าจะพอ ขายทองได้50บาทนะครับแล้วก็ เดี๋ยวไปซื้ออีก3ก้อน ถ่านเราเหลือๆน่าจะเหลือนะ อ่ะต่อไว้ก่อนต่อไว้ก่อนต่อไว้ก่อนไป3ก้อนว่ะได้แค่3ก้อนทุกคน1 2 3นะครับเพราะว่ามันก้อนเท่าไหร่ก้อนละ20ป่ะ ก้อนละ20นะครับอ่ะแล้วก็ เตรียมตัวออกเดินทางได้วัยรุ่น Dead Rails ปะ ผ่านหมู่บ้านมาแล้วทุกคนปกติเราต้องลงไปบูใช่ไหมแต่รอบนี้นะครับเราจบเกมแบบคนดีคนดี <laughs> รอดตัวไปนะพวกเองอ่ะ อ่ะข้อดีของอาชีพนี้นะครับก็คือเขาสามารถขับรถไฟนะครับด้วยความเร็ว84กิโลเมตรต่อชั่วโมงทุกคนนะฮะเป็นอาชีพที่ขับรถไฟได้เร็วมากนะครับ และทางขวาของเรานะครับก็คือปราสาทแวมไพร์นั่นเองทุกคน <laughs> รอบนี้เหมือนพามาทัศนศึกษา <laughs> ตอนนี้นะครับอยู่ที่ 40,000 เมตรละผ่านเราเหลืออยู่ที่4ก้อนนะครับ4ก้อนจะพอหรือเปล่า คิดว่าไงทุกคน4ก้อนจะพอไปถึงนู้นไหม หลบไปเจ้าหมา อย่ามาขวางทางเอื้อ โอ้โหหมาตุย <laughs> ตุยไปตัวหนึ่งนะฮะไม่ยอมหลบ <laughs> อ่ะ 50,000 เมตรทุกคน ผู้โดยสารโปรดทราบสถานีต่อไปเป็นสถานีสุดท้ายแล้วโปรดรับแรงกระแทกและปะทะ <laughs> เฮ้ยสุดท้ายแล้วทุกคนรอดไปวะเนี่ยกินน้ำมันงูกระโดดนะฮะรีบมาคุยเลยคุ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 ย มันยิงหลังแล้ว เฮ้ย เนี่ยฮะเราผ่านจุดที่ยากที่สุดมาแล้วทุกคน โอเค รอ4นาทีเดี๋ยวหาที่แอบก่อน ห้ามตุยเด็ดขาดนะครับห้ามตุยเด็ดขาดจังหวะนี้จริงๆมันลงไปแอบข้างล่างได้นะฮะแต่ว่า เราจะ ไม่แอบข้างล่างนะฮะเราจะพยายามเอาชีวิตของเราให้รอด จนสุดชีวิตเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยมันตามมาถึงนี่เลยเหรอ เฮ้ย เองก็โหดเกินพี่ชาย กระโดดลงไปนี้ โอ้ย อุ้ยมันขึ้นมาได้แล้วเอ้ยมันตามมาทุกคน เฮ้ย เฮ้ย มันตาม เฮ้ย มันดัก <laughs> เฮ้ยมันฉลาดว่ะเฮ้ย เฮ้ยมันตามขึ้นมาได้ว่ะทุกคน แล้วมันลงไปได้ด้วยนะครับ <laughs> มาครับทุกคนเมื่อเกิดความข้องใจนะครับมันก็ต้องมีรอบสองเว้ยทุกคน เดี๋ยววิ่งไปคุยก่อนวิ่งไปคุยก่อนเดี๋ยวรอบนี้เราจะขึ้นรถไฟนะเราจะกระโดดขึ้นรถไฟนะครับ อ่ะ คุยได้ปะคุยได้แล้ว คุยได้แล้วคุยได้แล้วคุยได้แล้ว รถไฟรถไฟ รถไฟโอเค อ่ะรอบนี้เอ้ยมันปีนขึ้นรถไฟด้วยว่ะทุกคน อ่าฮะแต่มันไม่ขึ้นมาบนรถไฟนะครับมันปีนขึ้นไปข้างหลังเว้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไอหมอนี่พยายามจะยิงเราว่ะ มันพยายามอุ้ยมันพยายามจะยิงเราว่ะทุกคน เดี๋ยว แอบยังไงได้วะเนี่ย มันพยายามจะยิงเราอยู่นะครับ ไม่น่าปลอดภัยนะในรถไฟ นั่งตรงนี้เลยแล้วกัน <laughs> ขึ้นไปข้างบนก็ไม่ได้เว้ยขึ้นมาตรงนี้ก็ไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวมันพยายามจะยิงเรา แอบตรงนี้ หาเหลี่ยมหาเหลี่ยมแอบ <laughs> แอบแบบมีเหลี่ยม แอบแบบมีเหลี่ยมโอ้ โอ้แอบไหนวะเนี่ย เนี่ยฮะมาคนเดียวมันก็จะลำบากแบบนี้แหละมันไม่มี เขาเรียกอะไรอ่ะ วิศวกรมาด้วยนะฮะ มันปีนขึ้นไปว่ะทุกคน ซอมบี้ปีนได้ปะ ซอมบี้น่าจะปีนซอมบี้ก็น่าจะปีนได้นะแต่ไอตัวคาวบอยอ่ะมันอันตราย แล้วเราเป็นคนดีซะด้วยไงเกมนี้นะครับอุ้ย เกมนี้เราทะลึ่งเป็นคนดีซะด้วยไงเราจะไม่ตอบโต้นะฮะ <laughs> ต้องทนให้ได้อ่ะ4อีก3นาทีอุ้ย กินน้ำมันงูก่อน <laughs> เฮ้ยเรามีโอกาสรอดนะเรามีโอกาสรอด เรามีโอกาสรอดทุกคน <laughs> รอบแรกเราปีนขึ้นไปเราตุยใช่ไหมรอบนี้ห้ามตุยเด็ดขาดรอบนี้เราแอบอยู่บนรถไฟนะฮะ แผ่นเหล็กเราก็ไม่ได้ซื้อมาโอ้โหเราอุตส่าห์เอาหัวเทสลาไปขายนะฮะเราลืมซื้อกล่องเหล็กมาได้ไงวะ <laughs> จริงๆถ้ามีกล่องเหล็กปิดท้ายประตูรถไฟไว้นะครับ เฮ้ย เราน่าจะไม่เป็นอะไรแต่มันเหมือนมันพยายามปีนขึ้นมาว่ะทุกคน เอ็งยิงไม่โดนข้าหรอกข้าจุกอยู่ข้าพยายามจุกอยู่ <laughs> อีก1นาทีอดทนไว้ รอดไปวะเนี่ย อีก1 นาที ดีนะที่ใส่หมวกเหล็ก นะครับถ้าไม่ใส่หมวกเหล็กน่าจะตุยไปแล้ว แต่เราไม่ได้เอาเกาะตัวมาไงรอบนี้นะฮะ รอบนี้เราพกแค่น้ำมันงูมาประมาณ7ขวดเกาะเหล็กแล้วก็ถ่านประมาณ10ก้อนนะฮะ อ่ะน่าจะรอดแล้วทุกคนมันทำอะไรเราไม่ได้แล้ว มันทำอะไรเราไม่ได้แล้วฮะ ดู อุ้ย อุ้ยไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วโอ้ อุ้ยไม่น่าขยับเลย มันปีนขึ้นมาได้ปะ มันปีนขึ้นมาได้ปะ โอ้โห เยอะเกินพี่ชาย เองเยอะเกิน <laughs> โอ้ยเกือบตุย เมื่อกี้ไม่น่าขยับเลยนะฮะแล้วเราลืมเอา พวกหนังสือพิมพ์กับแผ่นป้ายอะไปแปะ กันท้ายรถไฟด้วยไง ดูดิโคตรเยอะ เยอะปะ เยอะมากนะฮะมันติดที่ว่ามันเป็นกลางคืนด้วยไงมันมีซอมบี้ที่สปอนมาด้วยดูดิ สปอนมาไม่หยุดเลยดูดิทุกคน มันจะต่อตัวขึ้นมาปะเนี่ยดูดิ ดูดิอุ้ยมันเยอะเกิน มันเยอะเกินไปปะดูดิ ดูดิทุกคน เห็นปะมันเยอะเอ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง8 7 6 5 4 3 2เอื้อ ผ่าน <laughs> กินน้ำมันงูไม่ทันนะฮะ เฮ้ยชนะอยู่ปะชนะเฉยว่ะ <laughs> ชนะแบบฟุกๆแบบงงๆ <sighs> เมื่อกี้ถ้าเราอยู่นิ่งๆเราก็รอดแล้วนะเราแอบบนรถไฟ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูก่อนดิ มาเดี๋ยวไปดูก่อนว่าผ่านหรือเปล่านะฮะ quest นี่ทุกคนผ่านว่าเราได้มาแล้วฮะ108 ดาวนะครับในที่สุดภารกิจการทำ quest นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยทุกคนเป็นไงหมดทุก quest แล้วฮะ เป็นไงตั้งแต่ EP 1 ถึง EP 5 ป่ะเราทำกันมานะครับ5 EP กันเลยทีเดียวเชียวนะฮะสอนทำทุก quest เนาะก็ เสร็จสิ้นไปได้ด้วยดีนะฮะสำหรับ quest สุดท้ายก็จะแบบยากๆหน่อยถ้าไม่ทำ bug นะฮะแต่ถ้าเล่นกับเพื่อนเนี่ย เราใช้รถไฟหุ้มเกราะนะครับแล้วก็ให้เพื่อนเล่น อาชีพ วิศวะใช่ไหม ที่ว่าอะไรนะมันชื่ออาชีพอะไรนะอาราโม่ปะที่ว่าเกิดมาแล้วมีแผ่นเหล็ก3ชิ้นนะครับเอามาแปะกันเอาไว้ได้นะครับอ่ะก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้เนาะอย่าลืมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่หน่อยละกันนะครับมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยทุกคนไว้เจอกันครับสวัสดีครับ